สวัสดีครับ ผมพัฒพงษ์มงคลกาญจนคุณ ประธานศูนย์ศพกเครือข่ายด้านปศุสัตว์ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ คือก่อนนี้เราเลี้ยงสัตว์หลายหลายอย่างนะครับ ก็เลี้ยงตั้งแต่หมูวัวแพะมาเรื่อยเลยครับ เรื่องของการเราทำเกษตรระบบของเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานนะครับ เวลาปลูกพืชเนี่ยเราต้องการต้องการปุ๋ยว่าการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเนี่ยไก่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เล็กนะครับที่ บริโภคง่าย เราได้ภาษาการท่องเที่ยวและเรื่องของการบริโภคของเนื้อสัตว์ก็คือไก่พื้นเมืองเนี่ยมีความต้องการเยอะเราก็เลยหันมาเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็คือไก่พื้นเมืองไก่สามสายที่จำหน่ายเรื่องของเนื้อนะครับขั้นตอนการเลี้ยงการทำเนี่ยเราก็คือเราเลี้ยงแยกพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วเราก็นำมาฟักในตู้เพื่อจะขยายพันธุ์ส่งต่อให้กับเกษตรกรเครือข่ายในพื้นที่ของอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับที่ทำโครงการร่วมกัน เราก็เพาะเพื่อจะขยายพันธุ์ส่งต่อให้เกษตรกรไก่เป็นสัตว์ที่กินอาหารโดยเฉพาะอาหารที่คนในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ยมีอาชีพปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วพืชเชิงเดี่ยวที่ปลูกเนี่ยเป็นอาหารหลักของสัตว์ปีกเลยก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็มันสำปะหลังก็เลยมองว่าน่าจะนำ วัตถุดิบที่เกษตรกรมีต้นทุนอยู่แล้วนะครับมาสร้างรายได้เพื่อมาเป็นอาหารสัตว์ที่ตัวเองมีอยู่ทำขายกันในครัวเรือนทำขายกันในบ้านข้างเคียงกันก็ทำสามารถทำได้เองนะฮะ การเลี้ยงไก่เนี่ยการเลี้ยงไก่ที่เราเจอปัญหาคือเรื่องของช่วงฤดูฝนฝนชุกๆอากาศปิดนะครับไก่ก็เจอปัญหาเรื่องของโรคหวัดหวัดไก่นะครับเราเราดำเนินการเรื่องของการ ปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับเราก็เอาพืชสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยมาใช้ ในการแก้ปัญหานะครับเรื่องของหวัดไก่ใช้ ป่นแล้วก็มาแช่น้ำให้ไก่กินนะครับเป็นการผสมผสานกับ ยา ปฏิชีวนะที่ของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ยสนับสนุนมาแล้วก็เราก็จัดซื้อเองจากร้านเวชภัณฑ์ที่ ด้านปศุสัตว์มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเรื่องของสมุนไพรที่เรามีเนี่ยก็คือรักษา โรคหวัดใช้สมุนไพรเป็นหลักก่อนนะครับถ้าสมุนไพร ยังรักษาไม่ได้เราก็ใช้ยาปฏิชีวนะเข้ามาร่วมนะครับและอีกอย่างคือเวลาเป็นเนี่ยครับเราก็จะแยกแยกลูกแยกพ่อแยกไก่ที่เป็นโรคออกนะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ ลงในคอกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกลบใหม่เปลี่ยนวัตถุดิบใหม่นะครับเปลี่ยนวัสดุใหม่ ชุมชนที่เลี้ยงไก่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายเราหนึ่งไก่ชุมชนเนี่ย เรามีไก่กินเองแล้วเราไม่ต้องไปซื้อไก่ตลาดไก่ตลาดก็จะเป็นไก่เนื้อที่กินอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินอาหารผสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในพื้นที่ที่เราสอนให้เลี้ยงที่เราให้ให้เกษตรกรได้รู้คุณค่าเนี่ย ก็คือเลี้ยงผสมผสานกันใช้วัตถุดิบที่ เกษตรกรทำได้เองเป็นหลักนะครับ ส่วนอาหารก็เป็นการเสริมเข้ามานะครับเป็นการเสริมเข้ามา แล้วแผนการตลาดที่เราวางไว้ครับคือไก่เนื้อเป็นรูปของไก่สดนะครับเราก็ได้ประสานทำ เอ็ม โอ ยู กับ ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับชมรมชาวเรือชาวแพ ที่มีคณะศึกษา คณะมาเที่ยวเนี่ยปีไม่ใช่น้อยปีเยอะมากมูลค่านี้เยอะมากนะครับเราก็ได้ประสานทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะครับว่าเราจะ จับกลุ่มตั้งเกษตรกรแล้วผลิตไก่แล้วก็ส่งเนื้อไปที่กับชาวเรือชาวแพนะครับแหล่งท่องเที่ยวสองเรื่องของการแปรรูปเราก็ทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่า เวลาเราผลิตแล้วเนี่ยถ้าว่าเกษตรกรผลิตออกมาเยอะๆเนี่ยเราต้องวางการแปรรูปรองรับเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้ทดลองนำไก่เนี่ยครับมาทำเรื่องของไก่ล้านะครับทำเรื่องของไก่ส้มนะครับแล้วก็ทดลองทำแล้วทดลองขายแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อนายพีรพลมงคลการจนะคุณนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่ระบบการบริหารการจัดการการขายนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าการตลาด
ครับต้องขอขอบคุณโครงการศพกด้านปศุสัตว์จากกรมปศุสัตว์แล้วก็ต้องขอบคุณทางปศุสัตว์อำเภอศรีสวัสดิ์แล้วก็สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ส่งเสริมและคัดเลือกศูนย์เรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแหล่งเรียนรู้ของศพกเครือข่าย ด้านปศุสัตว์แล้วก็ต้องขอขอบคุณแทนเกษตรกรชาวอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ให้มีแหล่งเรียนรู้ใกล้เคียงนะครับไม่ต้องเดินทางไป เรียนรู้ที่ไกลจากบ้านของตนเองต้องขอบคุณมากๆครับ